โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Blue_Shark เหมือนเดิมนะครับนะ ก็มาเล่น map นี้นะครับนะ ก็คือ Poppy Playtime นั่นเองนะครับนะ ซึ่งก็มี 4 chapter นะครับนะ ก็จะมี 1 2 3 แล้วก็ 4 อันที่ 4 นี่ต้องรอก่อนนะครับนะ ก็ยังทำไม่เสร็จ ก็เล่นอันแรกก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ ไป โอ้กระตุกโอ้ย โอ้กระตุกอยู่นะ โอ้ไม่ใช่อยู่นะเยอะเลย นี่อะไร เก็บไปได้อีก นี่ไง ฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่มีซับให้อีกโหจะแปลก็ไม่ได้แปลจะแปลมั่วอีก บอกตามตรงคือผม มาชอบเกมแนวแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็นี่ไปยังไงอ่ะอ๋อทะลุ อ๋อน้องแมว ข้างบนน่ะน่าจะเกี่ยวกับสีตรงประตูแล้วทำไมเพลงมันบิ้วเนี่ย อะไรเขียวชมพูเหลืองแดง เอากดยังไงอ๋อกด เขียว ชมพู กดดีชมพู ชมพู เหลืองแดง โอ้ เย่ มันจะมีคนเก็บประเภทเนี่ยเอาหัวไปดึงคนอื่นเนี่ย หรือว่ามันเคยมีคนทำวะ ตามจริงมันต้องมีสองมือนะสีฟ้ากับสีแดงแต่คงแบบทำให้แบบคนเล่นมือถือง่ายขึ้นมั้ง โอ้ อะไรอะ ไปละ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ เออ ขอบคุณ นะ ไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตาม โอ้พัซเซิล โอ้โหคือไม่ต้องโดนซนเลย เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมันก็ เชื่อมเอง เอาหายไปไหนอะ เดินไปไหนอะ เนี่ยน่าจะทางนี้ หาใต้จริงด้วย เอ๊ะ ใคร ใครอ่ะ ทางนี้จริง ถ้าภาพมันแบบ ดูแบบดิน้ำมันนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ปรับกราฟิกให้มันต่ำเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแหลกเล่นไม่ได้ เอออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ ต้องไปหาเพิ่ม ไม่ทำอะไรใช่ไหม โอ้โห อ๋อ เอ๊ะ เห็นแล้ว แดงๆ ออกไปไหน เอ๊ะ อ๋อ อยู่นี่ อะไรอ่ะ
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place? No. Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
โอ้ฟัง ไม่รู้เรื่อง
Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphan junk.
ไปละ แล้วนั่นไง
Nice box,
ในนั่นยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
Just thought to be happy about it. Manufacturing on our necks about it. We can't find stupid Huggy boxes.
โอ้โห โอ้ โล่งโจ้งมาก เทป เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อโหใครวางเนี่ย เอาอันนั้นยังไม่โดนเหรอ ติดอะไรเนี่ย แล้วก็ชึบ โอเค เปิดได้แล้ว อ๋อ โอเค อ้าวต้องดึงเหรอ อ๋อโอ้โห ก้อนอะไรก็ไม่รู้ดึงไม่ยอมดึงอ๋อ เปิดเลย โอ้ภาพไม่โหลดหรือว่ามันเป็นอยู่แล้ว ยังไงมาแล้วหมายถึงตัวอะไรแล้ว ตัวอะไรอะ ช้าจริง มีสแกนด้วย นี่ไงมาแล้ว น้องแมว แมวผึ้ง อันนี้เหมือนจะไปได้อยู่นะ นี่ไง โอ้ เก็บยังไง โอ้ ข้างหน้าของมาใส่ตรงนี้ เย้ มันดูมืดๆแปลก อะไรอ่ะโอ้ยนี่ ไม่ใช่ น่าจะต้องไปทางนั้น ว้าย อ้าว เอา แล้วอะไรเนี่ย อะไรอะ อะไรอะ เอ้า อะไรอะ กดไปปุ๊บมันโอ้โห อืม โอ้โหเพลง โอ้โห โอ้โหโอ้โหทีโพส
You opened my case.
ก็แค่เนี้ย ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าไอ้สามสุดท้ายอะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ คือถ้าในเกมจริงๆอะคือแบบตัวฮักกี้อะต้องแบบตกปึ๊บอะต้องตกลงไปอะแต่ว่าอันนี้คือไม่มีอะไรเลย โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเล่น chapter ที่2แล้วกันนะครับนะ บ๊ายบาย